Hello have a nice day ครับผม คลิปนี้ออกมา reaction Original Soundtrack นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ CutiePieSeries นะครับ ชื่อเพลงคือจะรักฉันอยู่ไหม NuNew เป็นคนร้องครับเพลงนี้ น่าจะเป็นเพลงที่ร้องใน episode สุดท้าย Final เมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วเนาะ จะว่าไปก็คิดถึงเฮียเหลียน กับหนูเกื้อเหมือนกันนะ คู่นี้น่ารักแล้วก็เรื่องนี้มีความกระชับ มีบทที่ดูค่อนข้างจะสมัยใหม่ แล้วก็สนุกมากๆเลย ใครยังไม่ดูอยู่ ทำ reaction เรื่องนี้นะครับผมทำตั้งแต่ อี พี แรกจน อี พี สุดท้ายรวมถึงคลิปพิเศษต่างๆด้วย หยกจำได้หยกทำ playlist ไว้แล้วไปหาดูในช่องได้นะครับผม ก่อนที่ไปดู reaction Original Soundtrack เพลงนี้พร้อมกัน ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ช่อง สองหมื่น กว่า sub แล้ว Special Thanks ทุกคนเลยที่ support และดูแลกัน support กันมาตั้งแต่ ยอด sub หลักร้อยอ่ะจนมาหลักพันหลักหมื่นนึงมาสองหมื่นขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ เติบโตมาด้วยกันและเดินมาพร้อมๆกัน และไม่เคยทิ้งกันไปไหนนะครับผม โอเค มาดูความน่ารักของNuNewกันดีกว่า แต่เพลงนี้น่าจะเศร้าอยู่ปะวะจำไม่ได้
วันนี้ ผมมีเพลงที่ผมเพิ่งแต่งใหม่ อยากให้ทุกคนลองฟังดูครับ
อ๋อไม่ดิอันนี้ตอนทะเลาะกับเฮียเหลียนนี่ว่า
หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ไม่ใช่ปีสุดท้ายนึกออกแล้ว อืมNuNewร้องเพราะอยู่แล้วอะ
มันดีใช่ไหมอะไรที่เป็นฉัน ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอ
ที่ฝัน เธอ
ใช่หรือเปล่า
พอจัง
ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่าง เธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร อ๋อ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ
เธอฉันคนนี้อยู่ไหม
ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีเหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร โอ้ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหม เธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้เหมือนที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหม ใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม โอ้ โอ้ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ได้ไหม
เพลงนี้ดีจัง โอเคครับผม จบไปแล้ว Original Soundtrack ครับ จะรักฉันอยู่ไหม ดูแล้วคิดถึงเฮียเหลียนกับหนูเกื้อมากๆเลยนะ ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ในทุก week ที่หยกดูอ่ะหยกจำได้ว่าหยกอัด reaction ทุกวันอาทิตย์ แล้ว on air ทุกคนดูวันจันทร์กันใช่ป่ะ เออเรารู้สึกว่านอนหลับจะมีความสุข มัน full recovery ทุกครั้งที่ดู Cutie Pie The Series โอเค เราพูดถึงเพลงนี้ก่อนดีกว่า ไม่ต้องเลยว่า ไม่มีที่ติหรอก เพราะว่าน้องนิวร้องเพลงดีมาก แล้วร้องเพลงเพราะ และ skill ในการร้องเพลงก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ inner ดีและส่ง outer มาถึงพวกเราได้อย่างแบบ perfect ไม่มีที่ติเลย แล้วพอเรามี พูดไงดีอะมี ภูมิหลังเรามีเรารู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วว่าสิ่งที่หนูเกื้อร้องออกมาเนี่ยมามันสื่อถึงอะไรมีปูเนื้อหาไงมาทำให้เรายิ่งอินอ่ะ อ้อย คิดถึงว่าน่ามีซีซั่นสองนะเรื่องนี้ โอเคเรื่องเพลงนี้ดีมากๆเลย แค่นี้แล้วกันนะครับผมประเด็นว่าที่เหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะอะไรปะเดี๋ยวอัดคลิปเนี้ยคลิปที่สองหรือที่สามแล้วอะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอะงานยุ่งมากก็เลยเกเรไม่ได้อัด reaction อะไรเลยคลิปอะไรเลยลงช่องเลยวันนี้ก็เลยอัดหลายคลิปหน่อยโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมแต่หนูนิวน่ารักมากๆเลยเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ bye love you ครับ